พระธรรมเทศนาแผ่นที่ เก้าสิบห้า ลำดับที่ หก โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีชื่อเรื่องว่า ส่งบุญให้นามธรรม
วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำ เป็นวันพฤหัสนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน เพราะนั้นจึงไม่มีพวกข้าราชการ หรือว่าผู้ที่ทำงานส่วนราชการหรือว่าพ่อค้าที่เกี่ยวกับ งานราชการไม่มากวันนี้ มีแต่พวก ชาวตลาดหรือชาวบ้านของพวกเรา ที่มาทำบุญวันนี้ เพราะว่าไม่ใช่วันหยุด วันนี้ไม่ใช่วันหยุดราชการก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนผู้ที่ทำงานมาไม่ได้ ตกติดงาน แต่วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ ถ้าเป็นชาวจีนก็ว่าเป็นวันศาสตร์ เป็นวันศาสตร์จีน ถ้าว่าเป็นทาง ทางภาคใต้เขาว่า ทำบุญอะไรเทกระจาด หรือทางภาคเหนือเขาว่าปอยหลวง แต่ทางอีสานเขาว่าข้าวประดับดิน แต่คราวหน้าเนี่ยวันเดือนสิบเพ็ญเนี่ยเป็นวันเดือนวันข้าวฉลากพัดนะ ในพรรษาจะมีสองวัน วันข้าวประดับดินกับวันข้าวฉลากพัดคือวันเดือนสิบเพ็ญ จะมีพี่น้องประชาชน มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแต่ก็วันนี้เป็นวัน พระที่ลงพระลงอุโบสถด้วยวันนี้แต่พระก็ได้ลงอุโบสถเมื่อเช้านี่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ก่อนที่พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรให้พวกเรา เตรียมตัวเตรียมใจอุทิศส่วนกุศลวันนี้ เรามาทำบุญเราจะอุทิศส่วนกุศลให้ท่านผู้ใด ในตระกูลของเรา หรือเรามีความเน้นหนัก ท่านผู้ใดในตระกูลของเรา ที่พวกเราได้มาทำบุญในวันนี้นะ จากนั้นเราก็อุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ ถ้าหากว่าท่านผู้ใด ที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราได้ก็ขอมารับ จากบุญจากกุศลจากเราเรายินดี อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณ เพราะว่าเราเกิดมาไม่ใช่เกิดมาชาตินี้ชาติเดียว อย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้ว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ ก็ว่าชาติหนหลังกับชาติที่แล้วนะ เราเกิดมาก็คงจะมีพี่มีน้องมีวงศาคณาญาติมีญาติมิตรสหายอย่างชาตินี้แหละ แล้วก็ชาติต่อๆไปอีกล่ะก็มีเหมือนกันเพราะเราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เพราะนั้นแต่ละภพแต่ละชาติ ก็เป็นญาติโกโหติกาของพวกเราทั้งหมดเกิดมาชาตินี้เราก็รัก พี่รักน้องรักเพื่อนรักฝูงในชาตินี้แต่ชาติที่แล้ว พวกเราอาจจะได้เกิดร่วมกับเขา มาชาตินี้เขาอาจจะมาเกิดร่วมกับเราอีก หมุนกันมาเวียนกันมาเรียกว่าวัฏฏะสงสาร เพราะนั้นพวกเราได้มาเกิดภพนี้ชาตินี้ ญาติพี่น้องในอดีตชาติก็คงจะมาเกิดร่วมกัน ไม่ใช่แต่เกิดแต่ญาติพี่น้องนะคู่อริคู่ศัตรู คู่เกียรติคู่ชังก็คงจะมาเกิดด้วยก็ได้ อย่างพระพุทธเจ้าของเรา ไม่ใช่เกิดแต่วงศาคณาญาติ ผู้คู่อริคู่ศัตรูก็คือพระเทวทัต ก็มาเกิดด้วยเหมือนกันพอมาเกิดแล้วก็แข่งกันอีก แข่งดีชิงดีชิงเด่นกันพอเห็นกันแล้วก็ขวางหูขวางตากัน นั่นแหละ อันนี้แปลว่าเกิดมาในโลกเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเกิดมาแต่ผู้มีพระคุณอย่างเดียวนะคู่อริคู่ศัตรูก็เกิดขึ้นมาด้วยแต่ถึงยังไง พวกเราได้เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงจะไม่พอใจไม่พอใจขนาดไหนเราก็ต้องทำใจเรานะอโหสิกรรมนะ เราต้องนึกว่า เราพร้อมที่จะให้อโหสิกรรมต่อ ทุกคนต่อทุกทุกดวงวิญญาณ ถึงใครจะผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรพอใจไม่พอใจกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะให้อโหสิทั้งหมด ข้าพเจ้าจะไม่ขอก่อกรรมทำเข็นก่อเวรกับใครๆทั้งหมด ในพื้นปฐพีกับดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณ ดวงใจทุกดวงใจ ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรม แล้วก็ขอให้ท่าน ที่มาผูกเวรผูกกรรมก็ขอให้เจริญ ด้วย ลาภยศสรรเสริญสุขตามที่ท่านต้องการปรารถนา เเราไม่ใช่ว่าจะให้ ปล่อยแช่งเขาให้เขาดับมูดจิบหายไม่ใช่นะ เราให้เราให้เขาเจริญอีกต่างหากนะ ทั้งที่เราไม่ผูกกรรมผูกเวรกับเขาแล้วนะ เรายัง ยังจะให้เขาเจริญมีความสุขกายสุขใจของเขาอีกต่างหากนะ แต่จะได้มามีเวรมีภัยต่อกันสำหรับเราเราไม่ขอจองเวรจองกรรมกับใครใครๆแล้วนะ นี่แหละในจิตใจของเราเราต้องนึกคิดอย่างนั้น แต่ถ้าเรามีการพยาบาทอาฆาตจองเวรกันอยู่เวรจะไม่ระงับนะจะอิรันพันตูกันเกิดมาพบนี้ชาตินี้ก็เอาเถอะ อพอเกิดมาพบหน้าชาติหน้าก็เอาอีกอิรันพันตูกันไม่มีที่สิ้นสุดเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง สอนพุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย อย่าได้จองเวร อย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตในจิตใจ ให้มีเมตตาต่อกันให้อโหสิให้กันซึ่งกันและกัน ถ้าพวกเราให้อโหสิแต่เขาไม่อโหสิล่ะ ถ้ามีคำถามก็ถ้าเขาไม่อโหสิล่ะ ไม่อโหสิก็ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นผู้ยอมแพ้ เขาตบมือมาเราไม่ตบมือตอบนะ เขาก็ตบลมตบแรงไปอย่างนั้นแหละทีนี้ผลที่สุดก็ห่างเหินกันไป แต่ถ้าว่าพวกเรา มีความพยาบาทอาฆาตกันอยู่ หวังแพ้หวังชนะกันอยู่ ถ้ามันตกมาเหมือนแล้วก็ตบมือไปต่างคนก็ต่างไม่ลดราวาศอก ต่อไปก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทีนี้ทีแรกก็ตัวต่อตัวก่อน ต่อมากัน ดึงวงศาคณาญาติเข้าไป ต่อมากันดึงประเทศชาติเข้าไปอีกลบลาฆ่าฟันกันเพราะอะไรเพราะเป็นคู่อริคู่ศัตรูกัน อย่างในพระไตรปิฎกไม่รู้ว่ากี่กี่เรื่องกี่ราวในชาดกนะ พระพุทธเจ้าของเราเกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกเมืองนึง เทวทัตเกิดมาเป็นพระเจ้าเป็นเด็กเมืองนึงผลในสุดก็ลบยกพวกไปตีกันแต่ที่แท้ก็คือคนสองคนน่ะไม่ถูกกัน ก็เลยบริษัทบริวารก็เลยพลอยไปอิรันพันตูกันด้วยล้มหายตายจากไปเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็คือคนสองคนทะเลาะกัน แต่ก็ทำให้บริษัทบริวารจิบหายไปด้วยตายไปด้วย แต่ทั้งสองคนนี่กันนั่นนะบางทีก็ถอยกันแต่บริวารตายไปแล้วเท่าไหร่ นี่แหละอันนี้คือเวรกรรมกรรมเวรทั้งหลายแหละนะมันจะอิรันพันตูไม่มีที่สิ้นสุดถ้าหากว่าพวกเรา ให้อโหสิกรรมซะอย่างพระพุทธเจ้าก็ใช่ให้อโหสิกรรมกับพระเทวทัตแต่พระเทวทัตนั่นสิไม่ให้อโหสิกรรมกับพระพุทธเจ้าใช่ ผูกพยาบาทอาฆาตอยู่ตลอดเลย ใครเขาว่าเห็นทีไรก็ขวางหูขวางตาทั้งที่พระพุทธเจ้าให้อโหสิกรรม ผลในสุดก็รู้นะรู้แก่ใจ พระเทวทัต ป่วยเข้ามา ลูกน้องเอาเข่ากระแทกหน้าอกอาเจียนเป็นเลือดนะ ป่วยเข้ามาทีนี่ พอป่วยเข้ามาเลยระลึกถึงพระพุทธเจ้านะโอ้ยขอให้พาเราไปกราบพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พวกลูกน้องบริวารเอ๋ย สมัยเมื่อยังแข็งแรงยังมีอำนาจวาสนา ได้พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นบริวารเป็นลูกสมุนเนี่ย คิดฆ่าพระพุทธเจ้าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หนกี่รอบเขาก็รู้กันอยู่นะ ปล่อยช้างนาลากิเลงก็ใช่ขึ้นไปบนภูเขากิ่งก้อนหิน ทับพระพุทธเจ้าก็ใช่ จ้างนายขมังธนูไปยิงพระพุทธเจ้าก็ใช่หลายเรื่อง เวลาตัวเองป่วยจะตายแล้ว ทำไมจึงจะให้ไปกราบพระพุทธเจ้าพาไปกราบโอ้ยใครจะพาไปอาย ไปพระพุทธเจ้าจะให้กราบหรือไม่ก็ไม่ทราบ ทำไมจึงไม่กล้าคิดอย่างนั้น เทวทัตเอาเถอะนา พระพุทธเจ้าเหมือนกับแผ่นดิน ท่านไม่ได้เลือก พวกสัตว์สาราสิงอริศัตรูอะไรท่านไม่ได้คิดคิดไม่ได้แยกแยะเลย ท่านมีเมตตากับทุกๆดวงใจทุกๆดวงวิญญาณ โน่นนะพอถึงโค้งสุดท้ายรู้แล้วนะสำนึกผิด เออยังบรรยายไปอีกว่าพระพุทธพระทัยของพระพุทธเจ้า ใจของพระพุทธเจ้า พระทัยของพระพุทธเจ้า พระราหุล ลูกของพระพุทธเจ้าเช่นไร สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกตลอดถึงเราด้วยพระพุทธเจ้าถือเสมือนกันหมด ถือเสมือนกับบุตรเหมือนกับถือเสมือนกับพระราหุลที่เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ไม่มีอันไหนที่จะยิ่งหย่อนเพราะพระทัยของพระองค์ เป็นมาตรฐานเป็น standard ไม่มีคำว่าอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรกับใครๆทั้งหมด มีแต่เมตตาเอาเถอะพาเราไปกราบพระพุทธเจ้าเราจะได้โอ้โหขออโหสิกรรมจากพระพุทธเจ้านะเห็นโทษนะ โค้งสุดท้ายจึงเห็นโทษ จากนั้นพวกน้องลูกน้องบริวารก็ได้หามเทวทัตมานะ หามมาจากเมืองกรุงราชคฤห์ มากรุงสาวัตถีเนี่ยวัดวัดป่าเชตวันนะ พอหามมา พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเทวทัตไม่ได้เห็นหน้าตถาคตไม่ไม่เห็นหน้าเราหรอกเพราะเหตุไรเพราะเขาประกาศ วันที่แยกสงฆ์ออก จากกันทำลายสงฆ์ให้แตกกันสังฆเภทยุยงสงฆ์ให้แตกกัน ว่าเทวทัตเนี่ย บอกว่า ตอนนี้ไปเราจะไม่ลงอุโบสถสังฆกรรมกับพระพุทธเจ้าอีกแล้ว เราจะแยกเป็นคล้ายๆว่าเป็นแยกเป็นศาสดาขึ้นมาอีกศาสนาหนึ่งศาสดาหนึ่ง พระพุทธองค์ก็บอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทวทัตจะไม่เห็นหน้าเราเพราะเขาแยกของเขาเอง ไม่ใช่เราให้แยกเขาแยกของเขาเองแล้วนะ จากนั้นเทวทัตก็พอจะมากราบพระพุทธเจ้าพระองค์ว่ามาใกล้ก็ไม่เห็นนะ เขามาสูงสู่ที่วัดหน้าวัดป่าเชตวัน พอหาม พอพวกที่หามมาก็เหงื่อแตกเหงื่อไหลใช่มาเหนื่อยหามคนใช่ไหมหามคนนักเป็นนะ พอมาถึงหน้าวัดป่าเชตวันมีสระน้ำอยู่ในนั้น เออปะพวกเราเอา หลวงพ่อเทวทัตเอาไว้เอาไว้ในริมสระซะก่อน พวกเราลงไปอาบน้ำซะก่อนเราจึงจะหามเข้าไป พอนั้นเขาก็วาง เตียงลงไป ในวัดหน้าวัดป่าเชตวันที่ริมสระน้ำ พระ ที่หามมาสี่องค์นะก็ลงไปเพื่อจะอาบน้ำเลย พอลงไปอาบน้ำเทวทัตก็เห็นเขาลงไปอาบน้ำตัวเองก็ลุกขึ้นมานั่ง พอนั่งอะไรหย่อนขาลงไปหย่อนตีนลงไปข้างเตียง พอหย่อนเท้าลงไปข้างเตียงเท่านั้นแหละแผ่นดินแยกเลย พอแยกดูดเลย แผ่นดินดูดเทวทัตดูดลงถึงเอวถึงหัวเข่าถึงเอว ถึงรักแร้พอนั้นถึงถึงคอ แผ่นดินดูดถึงคอ เทวทัตสำนึกโอ้ข้าพระพุทธเจ้าได้ กระทำสิ่งใดด้วยประมาทพลาดพลั้งสิ่งใดได้กระทำสิ่งใดก็ตามด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอพระองค์จงโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญา เป็นผู้ที่ไม่สมควรที่จะทำ บาปกรรมทั้งหลาย โปรดโปรดพระองค์อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด นั่นเอาขากันไกลข้าพเจ้าจะขอเอาขากันไกลคือคางนะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพระพุทธเจ้าจากนั้นกับ แผ่นดินก็สูบลงไปในในพื้นปฐพีนะ จากนั้นมาก็หายเงียบไป นี่แหละอันนี้ก็คือพระพุทธองค์บอกว่าถ้าหากว่าเราไม่บวชให้เทวทัตเทวทัตจะไม่ระลึกถึง จะไม่รู้จักบุญคุณจะไม่รู้จักศีลจักธรรม ไม่รู้จักสัมมาคารวะไม่รู้จักสัมมา สัมมาลาโทษนะแต่เมื่อเขาบวชเข้ามาแล้วเขารู้จักดีรู้จักชั่วแต่เขาอด ความอิจฉาของเขาไม่ได้เพราะบาปกรรมของเขาที่ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร มานาน เขาก็เลย ผูกพยาบาทจนถึงที่สุดเพราะนั้นเขาจึงเห็นโทษโค้งสุดท้าย พระพุทธองค์ก็ท่านก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองให้กับดวงวิญญาณใดๆอยู่แล้วนะเพราะพระองค์พร้อมที่ให้อโหสิกรรมเพราะพระองค์ไม่ถือโทษอยู่แล้ว โทษกับอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับ ผู้ผู้กระทำเอง เทวทัตก็ได้รับไปถ้าว่าไม่ ได้กราบคารวะไม่ขอขมาจากพระพุทธเจ้านะเทวทัตจะไม่ได้รับพยากรณ์นะ คล้ายๆว่าไม่มีทัพพยากรณ์หายเงียบไปเลยไม่รู้เท่านานเท่าไหร่ แต่นี้เมื่อเทวทัต ได้เอาขากรรไกรบูชาพระพุทธเจ้า ถึงจะไปตกอยู่ในอเวจีมหานรกแต่พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายไว้ว่าต่อไปภายภาคหน้า เทวทัต พอพ้นจากอเวจีขึ้นมาแล้วจะมาเวียนว่ายตายเกิด สั่งสมบารมี โค้งสุดท้ายของเขาจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตนะ ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธะ แต่ปากจะเหม็นพออ้าปากขึ้นมานะคนนี่ <laughs> ปิดจมูกวิ่งหนีเลย พระเทวทัตสมัยท่านเป็นพระปัจเจกท่านจะได้ใช้กรรมตัวนี้ คือการจ้วงจาบคือใช้วาจาที่ไม่สุภาพไม่เรียบร้อย ใช้วาจาอันเป็นเท็จจ้วงจาบพระพุทธเจ้าหาเรื่องใส่พระพุทธเจ้าแต่นั้นบาปกรรมตัวนั้นนะ เมื่อท่านได้ ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วท่านยังใช้กรรมอยู่นะนี่แหละก็ยังดีนะพระเทวทัตนะ อาจจะดีกว่าพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเราท่านทั้งหลายจะได้รับพยากรณ์ อย่างที่เทวทัตหรือไม่ก็ไม่ทราบแต่พระเทวทัตเนี่ยมั่น แน่นอนแล้วนะแต่รับพยากรณ์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตนะ นี่แหละอันนี้ก็คือความเป็นมาของพุทธศาสนานะคณะสัตยาญาติโยม อันนี้คือผู้เล่าเล่าให้ฟังก็คือบาปกรรม ติดภพติดชาติ การกระทำสิ่งไหนก็ตามให้สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ อย่างวันนี้ละพวกเราก็ได้มาร่วมมารวมกันสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจของใครของเราแค่ว่าต่อบุญ ต่อ ใส่ปุ๋ยให้ ฝ่ายบุญ ต่อก่อนบางทีบางครั้งเราก็ต่อต่อบาปต่อกรรมให้ทางบาป สร้างไปทางบาป บัดนี้เรามาต่อสร้างทางบุญ ให้พวกเรานึกดูซิว่า ในใจของเราตัวของเราบุญกับบาปอันไหนมากกว่ากัน ถ้าว่าอันบุญมันมากเราก็ควรจะถอยถอยทางบาปออกนะ เราก็ควรจะสั่งสมบุญ แต่ถ้าว่ามันมีบุญอยู่แล้วนะ เราก็พยายามทำให้เรื่อยๆให้สูงขึ้นนะ พอจะงดเว้นทางบาปแล้วก็ให้ห่างทางบาปอกุศลในจิตในใจของพวกเรา นี่แหละไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละรู้เองว่า เกิดมาทั้งทีชีวิตเกิดมาคราวนี้ครั้งนี้ได้พบพระพุทธศาสนาได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอย่างไร ได้มุ่งมั่นในศีลในธรรมอย่างไร ไม่มีใครจะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราเพราะนั้นวันนี้ถือว่าวันหนึ่ง พวกเราได้มาร่วมกัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจได้สมาทานศีลและก็ถวายทาน ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรพวกเราให้รับพรและอุทิศส่วนกุศลนะ อุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณสำหรับพวกเรา ท่านเหล่านั้นก็วิญญาณดวงวิญญาณคือใจ พวกเราก็ส่งอุทิศส่วนกุศลนั่นคือสุดดวงวิญญาณของพวกเราเนี่ยนะ เป็นพลังส่งไปให้ดวงใจของท่านเหล่านั้นคือนามธรรมส่งให้นามธรรม รูปธรรมส่งให้รูปธรรม ถ้าเราส่งของทางไปรษณีย์นะว่าส่งรูปธรรมส่งให้รูปธรรมนะ แต่มาทำบุญเนี่ยเขาเราทำบุญ นามธรรมคือมองไม่เห็น เราส่งให้นามธรรม นามธรรมตัวนามธรรม ถ้าเขามีญาณวิถีที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้เขาจะมารับนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราอุทิศส่วนกุศลดวงวิญญาณ ถ้าว่าสิงสถิตจุลสินใดตกทุกข์ได้ยากอย่างไรให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้าในคราวนี้ครั้งนี้ ด้วยเทินเวลาเราทำบุญทุกครั้งนะ เวลาเราไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาก็ตามนะ เวลาเราเราประกอบคุณงามความดีนะ ให้เราอุทิศส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณ เหมือนกับเราไปทำมาค้าขายจึงจะได้กำไรมากกำไรน้อย เราก็พร้อมที่จะแบ่งให้แก่วงศาคณาญาติ แต่เขาไม่อยากจะเห็นแต่ความยากจนของเรานะนะ ถ้าเราไปกินเหล้าหัวลาน้ำมาไปปล้นไปขโมยไปทำความชั่วเสียหายเนี่ย เขามีแต่มองเราแต่นะพ่อแม่ปู่ย่าตายายดวงวิญญาณโอ้ ลูกหลานของเราทำไมทำอย่างนั้นได้ปะ น่าสลดสังเวชใจเกิดมาทั้งทีเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว กลับไปทำสิ่งที่มันไม่ดีกลับทำสิ่งที่ชั่วช้าชั่วช้าเสียหาย บาปกรรมอกุศลไม่น่าจะทำเลยเขาก็คิดว่าอย่างนั้นเท่านั้นแหละนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตรีนะอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ถ้าผู้ใดมีน้ำก็กรวดน้ำถ้าไม่มีน้ำก็กรวดน้ำใจนั่นนะ นึกคิดอุทิศส่วนกุศลในใจนะ